วันนี้เป็นวันแรกที่ออกจากบ้านตั้งแต่โควิดนะคะ ที่กะว่าจะไปนอนที่อื่นค่ะ ที่ไม่ใช่นอนบ้านตัวเองนะคะ หลังจากโควิด อันนี้คือวันแรกเลยค่ะที่ออกจากบ้าน เราจะไปแค้มปิ้งกันค่ะเพื่อนๆ weekend นี้มันเป็น long weekend นะคะ แล้วก็พ่อบ้านก็ได้ day off วันนี้ด้วยก็จะเป็น 4 วันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปแค้มปิ้งที่ไหนกันตามกันไปเลยค่ะเพื่อนๆ ดูใครอยู่ข้างหลังเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวนะคะลูก เราจะไปแค้มปิ้งกันนะ Be good sit down baby sit down วัวทั้งนั้นนะคะ ที่เห็นนี่เขาก็จะเป็นฟาร์มวัวนะคะ อาชีพของคนชนบทแถวนี้ก็จะเลี้ยงวัวเนื้อนะคะ โอ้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 ถนนอีพอข่อย <laughs> ถนนลูกรัง ถนนลูกรัง
Dirt road. See that one coming.
ออกมาจะรู้สึกว่าแบบแห้งแล้งนิดหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ทางบ้านนอกของออสเตรเลียชนบทก็จะประมาณนี้ โอ้ทำไมเขาขับรถ เร็วจังเลย
That's crazy, man.
Yeah, why he drive so fast? โอ้ยสกายเราโอเค at the back.
Yes.
รถคันตะกี้นะคะขับมาเร็วมากเลย แล้วมันก็เป็นถนนมันเป็นเม็ดเล็กๆอ่ะมันเป็นถนนลูกรังอะค่ะ แล้วก็หินก็กระเด็นมาโดนกระจกรถเราแคลกเลยค่ะ โอ้ย โอ้ย เห็นไหมคะ จุดดำๆอะแคลกเลย โอ้ย ดูฝั่งนู้นค่ะ ฝั่งนู้นมีไฟป่า อิบอายแอมจะไปแคมปิ้งฝั่งนู้นมีไฟป่า ไหวไหมเนี่ย เอ้า Really? How can it have the fire?
Maybe it's controlled fire, maybe.
แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นการจุดไฟเพื่อที่จะป้องกันการไฟไหม้ป่าหรือเปล่านะคะเพื่อนๆ It's beautiful countryside. แถวนี้เขาจะปลูกหญ้ากันนะคะ ปลูกหญ้าที่ถึงฤดูเก็บเกี่ยวเขาก็จะโรยให้มันเป็นม้วนๆม้วนใหญ่ๆอะค่ะ เอาไว้ให้สัตว์กินนะคะ
By Flanagan Reserve Road.
เออเข้ามาสู่ area camping แล้วค่ะ ถนนไม่มีละ มีแต่ dirt ละ เป็นถนนลูกรังค่ะ ถนนดิน ทุ่งหญ้าแถวนี้ค่อนข้างแห้งค่ะ สีน้ำตาลหมดเลย เดี๋ยวไปเจอกันที่แคมป์นะคะเพื่อนๆ คนเยอะมากค่ะ
Where are we gonna go?
เราต้องหา spot. Where's a building? That's a building, isn't it? Find some office 100 meters. Yeah. คนเยอะมากค่ะ โอ้ทำไมมีไฟตรงนั้น สงสัยเขาเผาให้มัน
Where's the office?
เพื่อความปลอดภัยเนี่ยค่ะ เห็นดับเพลิงอยู่ นี่ออฟฟิศ darling.
Yeah.
You find somewhere to park.
Yeah.
แคมปิ้งค่ะเพื่อนๆนี่ ไฟมันเพิ่งสตาร์ทนะคะ ไฟไหม้หญ้าแถวเนี้ย แล้วมันก็ติดกับที่ camping area ด้วยนะคะ ดูเนี่ยค่ะ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องมา standby แบบนี้เลย ดูแม่บ้านให้ดู โหโห คนอึบเลย นู่นไปถึงนู่น แต่ก็สนุกดีค่ะ มัน busy <laughs> มีเพื่อนดี มันเป็น school holiday ด้วยค่ะ มันก็เลยคนก็เลยเยอะนะ เด็กๆปิดเทอมด้วย ตอนนี้เรากำลัง check in อยู่ที่ออฟฟิศนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น front area นะคะ ตรงโน้นก็จะเป็นห้องน้ำนะคะเพื่อนๆ เขาต้องเอาห้องน้ำมาเสริมเพราะคนเยอะมากเลย